เมื่อเปิดกล่องสำรวจอุปกรณ์ทุกอย่างครบแล้วนะคะ ก็ดึงเชือกสีขาวลงมาผูกตรงรูเล็กๆนะคะ ด้านหลังเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำคานผ้าเปมาแขวนได้เลยค่ะ แล้วก็เปิดเครื่อง ปุ่มสีแดงจะเป็นระดับความแรงค่ะ ส่วนปุ่มสีน้ำเงินก็จะเป็นระดับเสียงค่ะ สามารถปิดแล้วก็เปิดเบาเปิดแรงได้เลย รูปแบบหน้าตาการใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ปรับความแรงได้ด้วย ส่วนด้านบนก็จะเป็นการตั้งเวลาค่ะ ตั้งแต่ หนึ่ง ชั่วโมงถึง สี่ ชั่วโมง เมื่อครบกำหนดตามเวลาที่เราตั้ง มอเตอร์ก็จะปิดอัตโนมัตินะคะ